สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่เนาะ วันนี้เฮาสิพาทุกคนลงไปใส่บาตรเนาะ เนื่องในโอกาสวันพระใหญ่เนาะ แรม 9 เอ้ย แรม 15 ค่ำ แม่นบ่วะ วันพระ 15 ค่ำเนาะ เดือน 9 เนาะ หรือว่าวันข้าวประดับดินเนาะทุกคนเนาะ เฮาสิลงไปใส่บาตรอยู่วัดเนาะ ฮีตคองประเพณีศาสนาพุทธของเฮาเนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนลงใส่บาตรเลยเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลยทุกคน ไป ไปเลย ตัดภาพมาฮอดวัดแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้เฮามาฮอดวัดแล้ว เฮามาแต่งพาข้าวเนาะ แต่งพาข้าวพาน้ำสิไปถวายเพิ่นเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าสังหันนั่นแหละ เพื่อจะเอาไปไหว้แล้วก็ให้ไปวางไว้แล้วเฮาก็กลับเนาะ ทำงานต่อเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้สาวแหม่มจัดของอยู่ สาวแหม่มสบายดีกล้องแน่ สบายดีสาวแหม่ม วันนี้เฮามาสองคนเนาะ ทำบุญวันพระใหญ่เนาะทุกคน มาบุญนำกันเด้อ หมดทุกคนเนาะ ทางใดแน่เนาะ ได้ลงวัดลงวาเนาะ คอมเมนต์มาพูดคุย มาบอกกันได้เด้อทุกคน คนก็ยังบ่ค่อยมาหลายปานใดเนาะ มัน เฮาสิไปใส่ ไปวางไว้อยู่ข้างในเนาะ แต่ว่า นี่ พาข้าวก็สิประมาณนี้นะเนาะทุกคน สาวแหม่มจัดละ อันนี้น้ำ เป็นน้ำ เป็นพาข้าว เฮาสิลงไปใส่ นี่แหละเฮาลงวัด ประมาณนี้ บ่มีบาตรลอยเนาะ ให้อยู่นี่เนาะ
อยู่ข้างหน้า
ของเพิ่นวางอยู่ข้างหน้าติ บาตรลอยได้
วางอยู่ข้างหน้า
วางได้ปะ ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນຊິວາງບາດລອຍຢູ່ນີ້ເນາະ ວາງບາດລອຍຢູ່ນີ້ ເຮົາຊິໃສ່ ບໍ່ເໝືອນວະ ແຕ່ເຊົ້າແດ່ຈັກໜ່ອຍ ມືດໆ. <laughs> ອັນນີ້ເຈົ້າຊິ ດຽວຂ້ອຍຊິຖືລົງເອງ ເຈົ້າມາຖືກ້ອງໃຫ້ຂ້ອຍກໍໄດ້ ມານີ້ແຫຼະ ມາໄວ້ນີ້ກ່ອນກໍໄດ້ ແລ້ວຄ່ອຍມາເອົາ. ເອົາວ່າເຂົ້າໄປໄວ້
เขาบอกว่าอยู่ข้างหน้า.
ມີບ່ວງບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເອົາບ່ວງມາ.
ເອົາໄປໃສ່.
ນີ້ບ່ວງແມ່ນບໍ່ນີ້? ໃສ່ບາດສະຫວັນເນາະ ບາດສະຫວັນ. ໃສ່ຢູ່ບໍ່? ໃສ່ບໍ່?
ໃສ່ໂລດນະ. ຢອງໃສ່ກັບບໍ່ຢອງ? ໃສ່ກັບບໍ່? ຮະ?
ໃສ່ ຖ້າໃສ່ຍາກ.
ຮະ?
ໃສ່ໄປພຸ້ນກໍໄດ້.
ເອົາ.
ເຈົ້າຍັງຖ່າຍຢູ່ບໍ່?
ເຮົາใส่ผ้าอันนี้นำบ่เฮ้ย ใส่เฮ้ย ข้อยบ่ได้ใส่ผ้า ใส่บาตรนำได้เฮ้ย คนกำลังเริ่มหลั่งมาเนาะทุกคนเนาะ เริ่มมาหลายแล้ว มาสิถ่ายให้เบิ่งนะ รอบๆบรรยากาศเนาะ ให้แม่ใหญ่เพิ่นนั่ง <laughs> เสาเป็นเสาใหม่เนาะ วัดเก่าวัดเดิมที่เฮาเคยมาลงมาใส่เนาะ นี่ อันนี้เป็นต้นผ้าป่าเนาะ ทางสาวแหม่มเนาะ <laughs> ยายกินข้าว อันนี้เดี๋ยวเฮาสิยกพาข้าวเนาะทุกคนเนาะ นี่ พาข้าวเนาะ บ้านบักนัด นักเลย
ถ่ายยัง จะถ่ายยัง
เดี๋ยวถ่ายยัง ถ่ายยัง เดี๋ยวถ่ายยัง เป็น หนึ่ง สอง ตั้งไว้ได้มั้ยเนาะ ไปเลยค่ะ เรียบร้อยเนาะ เฮาวางผ้าขาวผ้ายังเรียบร้อยแล้วเฮาสิ ไปจุดธูปจุดเทียนเนาะทุกคนเนาะ จุดธูปจุดเทียนไหว้พระแล้วก็ สิได้กลับเนาะ ไหว้พระหยาดน้ำแล้วก็สิได้กลับไปหา ทำงานเนาะทุกคนเนาะ ในไหว้พระมองไหว้พระ คนเต็มเลย ได้หมดทุกคน น่าไปไหว้พระก่อนเนาะ นั่นจะแม่ไหว้พระเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ เอา ไปวางดอกไม้เนาะ ไหว้พระเรียบร้อยแล้วมาเป็น สแหม่มมาทำบุญเนาะทุกคน ต้นยังให้ผ้าป่าบ่ ทำบุญเนาะ ทานหาให้ได้10ทาน10ให้ได้20เนาะ ได้ทาน20ให้ได้หมื่นได้แสนได้ล้าน เราจะกลับไปลงไปหยาดน้ำหยาดยางเนาะทุกคน โอ้ร้านหน่อยเพื่อนร้านหน่อยก็มาเนาะ เห็นปะ <laughs> ไปละ เอาละเนาะทุกคนเนาะเข้า ทำบุญ ใส่บาตรยังเรียบร้อยแล้วเนาะถวายภัตตาหารถวายข้าวปลาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เฮาลงมาหยาดน้ำหยาดยางแล้วแล้วเฮาสิได้กลับแล้วเด้อทุกคน ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่เนาะทุกคนเนาะเพื่อ support เฮาเนาะให้เฮามีกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ทุกคนเนาะสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว